กราบสวัสดีน้องน่ารักนะครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่งดันใหม่เปิดมานานแล้วนะครับผ่านมาได้สักวันสองวันแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาอัดนะครับคือไม่มีเวลาจริงจังอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะดันนั้นคือดันอะไรนะครับกด dungeon เข้าไปคมดาบนะครับยากนะครับนี่นะครับเซียวซีบอนะฮะชื่อออกเสียงโคตรยากนะครับ ยากพอๆกับแบบความเข้าใจของมันนะครับคือ mechanic ในด่านเนี้ยเข้าใจง่ายกว่าไอ้ด่านซิมหรือด่านโดดน้ำนะครับเพียงแต่แค่ว่ามันต้องการการสื่อสารที่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคุยกันในเกมอ่ะแล้วแบบทุกคนเปิดไมค์ไม่ได้นะอาจจะผ่านแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะต้องสื่อสารได้ครับถ้าตี้ไหนสื่อสารไม่ได้ออกก่อนเลยครับออกออกไปเลยนะฮะไม่ผ่านชัวร์ๆนะครับพลังที่แนะนำนะครับแนะนำว่าควรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ขึ้นไปนะครับมันจะเล่นง่ายอย่างพี่เนี่ยลงวันวันแรกเลยครับจำได้ว่าโอ้โหเล่นกันอยู่เป็น สามสี่ ชั่วโมงกว่าจะผ่านนะครับเพราะว่าแบบด้วยพลังด้วยก็ตามนะครับหรือว่าด้วยแบบ mechanic ที่ต้องสื่อสารกันตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า mechanic ด่านนี้มันเป็นยังไงต้องเล่นแบบไหนอะไรไงถึงจะผ่านเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ เมื่อเข้ามาในด่านนะครับอย่างแรกที่คุณทำเลยนะไม่ว่าจะเป็นด่านง่ายหรือด่านยากก็ตามนะครับ mark หัวบอสก่อนนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะถ้าคุณลืมเมื่อไหร่เนี่ยง่ายมันยังโอเคครับแต่ยากชีวิตคุณเศร้าแน่นอนนะครับเพราะพอคุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับบอสมันจะหายตัวครับแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในร่างเงาครับถ้าคุณไม่ mark หัวคุณจะเสียเวลาและเสีย damage ในการไปตีร่างเงาครับกว่าบอสเกาะร่างเงามันจะแตกกว่าคุณจะเห็นชื่อนะครับมันยากนะครับอย่างเนี้ยนะครับพอเลือนป่ะพวกพี่รีบ mark กันตอนกลางเลยครับเนี่ยพอ mark ปุ๊บเดี๋ยวดูนะบอสมันจะเริ่มไล่นะครับไล่ไล่ครับไล่เนี่ยมันหายเห็นป่ะแต่ถ้าคุณ mark หัวไว้ครับคุณจะเห็นว่าบอสมันอยู่ตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำพอเห็นปุ๊บก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วครับตีบอสไปได้เลยครับส่วนจะเป็นท่าพุ่งท่าอะไรต่างๆของบอสแล้วแต่คุณแทบจะไม่ต้องหลบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพื้นมงพื้นม่วงอะไรเงี้ย damage เบาครับ heal ของคุณ heal ขึ้นมาทันนะครับเพราะฉะนั้นใช้หลักๆแค่นี้เลยครับคือตีเข้าไปแล้วลูดไปครับ mechanic บอสจะมีอยู่แค่ประมาณนี้ครับ คราวนี้พอคุณตีไปเรื่อยๆครับจะสังเกตเห็นไหมมันจะมีพื้นแบบเป็นสีเขียวออกมาครับเหมือนด่านที่แบบไอตัวหุ่นเชิดตรงนี้ทุกอย่างเลยคุณแค่ต้องไปยืนในนี้ครับแล้วก็กดปลดผนึกครับนะครับแล้วมันก็จะปลดออกมาแต่สมมุติถ้าคุณปลดไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นไอตอนที่คุณโดน mark หัวไว้ครับทุกคนมันจะโดน mark หมดครับสิบคนสิบจุดครับตอนโดน mark มันตีไม่ได้มันทำ skill ใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุยกันให้รู้เรื่องนะครับว่าวงใกล้บอสนะครับ ให้ตัว heal นะครับและวงไกลนะครับให้ตัวแท้งหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็น damage อะไรก็แล้วแต่คุณต้องคุยกันดีๆเลยครับแต่วงใกล้ขอให้เป็นตัว heal นะครับส่วนบอสเนี่ยพอเรียกพื้นแดงตรงนั้นน่ะถ้าเป็นง่ายเนี่ยยังไม่ต้องหลบก็ได้นะครับ damage ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นยากเมื่อไหร่แนะนำว่ายังไงคุณก็ต้องหลบนะครับเพราะ damage มันแบบแรงมากนะครับ mechanic ของบอสตัวง่ายจะมีแค่ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณตีไปได้เรื่อยๆเลยครับอย่างแรกคือแค่ mark หัวพื้นแดงมาก็ก็โดดแบบเข้าไปปลดนะครับพื้นแดงระเบิดแบบนี้คุณก็หลบแค่นี้นะครับส่วนที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับแล้วคุณก็ค่อยๆตีค่อยๆอะไรไปรับรองว่าผ่านทุกคนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะ time skip นะครับแบบเร่งคลิปนะฮะเร่งคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ของด่านยากเลยครับไปครับ คราวนี้พอคุณเข้ามาด่านยากนะครับสิ่งที่ต้องทำเหมือนเดิมครับเลือกเลขมงคลนะครับให้กับทีมและชีวิตนะครับ เอาเลขนั้นครับ mark บอสไปก่อนเลยนะครับ ที่เหลือทุกอย่างให้เล่นไปตามปกติได้เลยครับบอสจะมี mechanic ของตัวง่ายเหมือนตัวยากทุกอย่างนะครับยากสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือการตัดเชือกนะครับบอสจะมี mechanic พิเศษขึ้นมาตอนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวลองรูด damage ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเห็นนะครับมันจะมีลูกข่างโผล่ขึ้นมาครับตอนแรกมีสามลูกแล้วมันจะมีด้ายแดงอ่ะพุ่งออกมาจากลูกข่างครับมาผูกคนในตี้เราครับ random นะ random โดนครับ คนที่โดนเนี่ยนะครับให้พุ่งไปอยู่หลังลูกข่างนะครับสังเกตนะตอนนี้มันจะมีคนหนึ่งโดนม้าขัวเห็นป่ะนะครับบอสมันจะปามีดครับเข้าไปหาคนที่แบบโดนม้าขัวครับและไอ้คนที่โดนมีดนะครับมีหน้าที่ลากมีดนะครับเห็นป่ะเห็นป่ะมีดพุ่งมาเนี่ยตัดด้ายสีขาวครับเนี่ยต้องพุ่งมาตัดด้ายสีขาวให้ได้ครับเอามีดมาตัดสีขาวครับคราวนี้คำถามคือแล้วทำไมต้องให้คนที่มีด้ายแดงนะครับพุ่งไปอยู่หลังลูกข่างนะครับ เพราะถ้ามีดตัดโดนด้ายสีแดงเมื่อไหร่มันจะระเบิดครับแล้วโคตรแรงครับคุณจะทนการระเบิดได้แค่ครั้งเดียวโดนสองครั้งถึงกับตายนะครับ CP เยอะแค่ไหนโดนสองครั้งก็ตายนะครับทนได้แค่ครั้งเดียวนะจำได้เลยนะครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจะให้คนที่เป็นด้ายแดงนะครับจากลูกข่างไหนโดดกลับไปลูกข่างนั้นนะอย่าโดดข้ามลูกข่างครับไม่งั้นมันตัดตรงกลางแล้วมันตัดได้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอไปอยู่หลังลูกข่างปุ๊บมันจะทำให้เพื่อนน่ะที่เป็นคนลากมีดอ่ะตัดลูกข่างได้ง่ายขึ้นนะครับหลักการมีแค่นี้เลยครับตอนแรกมีสามลูกครับตอนหลังจะมีสี่ลูกแล้วถัดมาจะมีห้าลูกนะครับคราวนี้เดี๋ยวสังเกตดูอีกนิดนึงนะตอนที่ลูกข่างมันโผล่ขึ้นมานะครับมันจะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนมีดปักครับไอ้คนที่มันเล่นน่ะมันจะมีมีดปักขึ้นมาครับ ขอร้องอย่างเดียวคุยกับเพื่อนให้เข้าใจมึงอย่าทะลึ่งกดเด็ดขาดถ้าไม่ได้บอกให้ดึงช่วยนี่ครับคำถามคือทำไมต้องดึงช่วยนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะบอสอ่ะไอ้มีดอ่ะมันจะวิ่งแบบเร็วมากครับวิ่งแบบเร็วจ๋าเลยครับพอมันเร็วอ่ะไอ้คนลากมันลากไม่ทันครับ อันแรกกับอันที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังโอเคแต่ เก้าสิบ ต้องดึงช่วยครับ ต้องดึงช่วยแน่นอนครับ พอบอสเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวะนั้นน่ะคุณต้องดึงช่วยเพื่อนแล้วครับเพราะว่ามันตัดไม่ทันครับแล้วถ้าไอ้คนลากมันตายมีดมันวิ่งมั่วครับคราวนี้ยังไงก็โดนด้ายแดงนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูนะครับบอสหกสิบแล้วครับมันจะเพิ่มลูกข่างขึ้นมาเป็นสี่ลูกนะครับเดี๋ยวดูสังเกตนะฮะเดี๋ยวมันจะมีดาบแบบโผล่ขึ้นมาที่ตัวพี่เหมือนกันนะครับเห็นป่ะบ้านเนี่ยเนี่ยดึงมีดอันเนี้ยไม่ดึงช่วยเห็นป่ะมีดเนี่ยมันจะวิ่งไปหาไอ้คนที่โดนครับสังเกตป่ะเนี่ยคนที่มีด้ายแดงครับวิ่งไปหลบหลังครับจากนั้นไอ้คนมีดาบเนี่ยมันต้องวิ่งตัดได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยตัดตัดเห็นป่ะตัดตัดได้ไปตัดได้ไปส่วนใครที่ไม่มีก็คุยกันว่าเอ้ยจะมาช่วยจะยังไงจะตีจะนั่นจะนู่นจะนี่อะไรแบบเนี้ยนะครับคราวนี้ต้องคุยให้รู้เรื่องนะอย่าดึงพลาดนะครับมันบึ้มนะครับหลักการ mechanic มีแค่นี้เลยครับคือคุณตีไปได้เลยครับแค่นี้ครับชีวิตวน loop แล้วครับถ้าทำแบบนี้ได้มันจะไปยากอีกทีนึงตอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะเป็นจังหวะที่วัดใจมากๆนะครับซึ่งเอาตรงๆพี่เล่นกันแบบหลายชั่วโมงมากนะครับกว่าจะผ่านเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับคลิปเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ดูแต่ต้องบอกก่อนว่ามันแยกออกเป็นสอง part นะ part แรกคือ part ที่ไม่ผ่านเนี่ยคลิปตรงเนี้ยต่อจากเนี้ยคือไม่ผ่านครับบอกจากใจคือไม่ผ่านครับจะไม่ตัดต่อให้มันดูผ่านด้วยแต่เดี๋ยวจะเอา part ที่ผ่านมาให้ดูว่ามันผ่านแล้วจริงๆนะเว้ยเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่แบบจะเร่งแบบเป็น time skip ไปให้ดูแล้วกันนะครับว่าจังหวะที่มันตัดเชือกมันเป็นยังไงแล้วแบบอาจจะได้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จะได้บอกเพื่อนได้เฮ้ยมึงต้องลากแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะแล้วจะทำให้ผ่านเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราที่เร่งแล้วเราไปดูกันครับ มาแล้วนะครับผมนี่ครับจังหวะสามสิบนะครับเดี๋ยวดูนะครับมันจะขึ้นมาห้าอันครับแล้วถ้าแบบคุยกันไม่ดีนะดึงช่วยกันไม่ได้นะมันจะน็อกนะครับเนี่ยครับเห็นป่ะได้มันเยอะมากนะครับฉะนั้นเทคนิคนะเทคนิคที่จะตัดให้ได้เลยนะให้ทุกคนมายืนออรวมกันที่ตรงกลางครับเพราะมันจะได้รู้ว่าได้ใครเป็นได้ใครครับแล้วมันจะช่วยตัดกันผ่านนะครับคือพอพอมันเป็นจังหวะที่ต้องตัดเชือกแล้วอะหรือว่าพอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะให้ทุกคนมายืนออกันตรงกลางนะครับย้ำเลยนะว่ายืนออกันที่ตรงกลางนะครับเพื่อจะได้แบบรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างที่พี่บอกครับมันทนได้แค่ครั้งเดียวจริงๆถ้าคุณพลาดได้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วทนเนี่ยมันผ่านถ้าแบบอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านครับมันโดนครั้งที่สองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่ามันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปให้ดูครับว่าจังหวะที่ผ่านเป็นยังไงครับไปดูกันครับ โอเคครับ นี่คือจังหวะที่ตัดได้หมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าดูไปเรื่อยๆนะ บอสจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือวัดใจวัด damage กันแล้วครับว่า damage ถึงหรือไม่ถึงนะครับ ดูง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณเหลือหนึ่งนาทีนะครับ แล้ว damage เหลือแบบบอสเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผ่านชัวร์แสดงว่า damage คุณพอ แต่ถ้าไม่ถึงนะครับ อันเนี้ยต้องวัดแล้วครับว่าคุณมีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเหลือมากกว่านั้นก็ นะ ลองดูแล้วกันนะครับ เราไม่ขอคอมเมนต์นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ทิ้งคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับ แต่อันเนี้ยคือจังหวะที่ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ วัด damage กันอย่างเดียวครับ ผ่านกันวิสุดท้ายด้วยบอกตรงๆจากใจนะฮะ เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับ และผ่านบอสตัวนี้ผ่าน mechanic ตัวนี้กันได้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็รอให้มันลดความเก่งกาจลงมาก่อนนะครับ ตอนเนี้ย แนะนำนะ ถ้ามันลดมาหนึ่งขั้นแล้วยังต้องใช้ประมาณแสนสามถ้าไม่ไหวก็รอมันลดลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วกันครับ น่าจะประมาณแสนสองกลางๆ น่าจะผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ ก็ขอให้ผ่านกันได้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นไงด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ